BewPakorn Shop รับฟาร์มหรือ เอ เอฟ เค ใน map ต่างๆ มีทั้งสัตว์เลี้ยงใน map Grow a Garden Anime Rangers X อะไร Crossover รวมถึง Blox Fruits แถมยังมี Robux เด็ดดีต้องนี่เลย BewPakorn Shop ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะจ๊ะ หลายๆคนนะฮะที่เล่น Grow a Garden จะรู้จักต้นไม้ที่ชื่อว่าไลแลกอยู่แล้วใช่ไหมฮะที่อยู่ในนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ต้นนี้นะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงได้ผลผลิตค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็หาง่ายด้วยทำสูตรผลใหญ่ได้ด้วยนะฮะทุกคนคิดว่าอันนี้ใหญ่ไหมอันนี้คือทำสูตรแล้วนะครับผลใหญ่ไหมยังเหรอ ถ้ายังไม่ใหญ่ แล้วอันนี้ล่ะทุกคน ใหญ่ไหม ยังเหรอ ยัง อันนี้คืออันอันอันเท่าตึกเลยนะ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาลองทำสูตรเดิมกันดูที่ผมทำกับอันนี้เลยอ่ะเดี๋ยวผมทำสูตรเดิมให้ดูแล้วกันว่าเป็นยังไงนะซึ่งเดี๋ยวเราจะมองระยะขอบเขตของสปริงเกอร์อันนี้คือสปริงเกอร์ที่ไม่จำกัดเวลานะครับทุกคนหลายๆคนอาจจะรู้แล้ววิธีการทำมันทำยังไงต่อให้เราอยู่ตรงนี้ผมบอกเลยว่าต่อให้เราอยู่ตรงนี้และเราปลูกตรงนี้แล้วเราย้ายออกนะครับย้ายไอ้ต้นเนี้ยออกจากที่เนี้ยต่อให้เราย้ายมันนะครับถ้ากำเนิดมันอยู่ที่สปริงเกอร์นะฮะสุดท้ายมันก็จะอันใหญ่อยู่ดีข้างทันตะวันผมจะทำสูตรเดิมนะครับผมมีเมล็ด seed อ่าไลแลกอยู่ที่สาม ห้าสิบสามนะฮะผมจะปลูกไปเลยปลูกปืดปลูกรอบๆไปเลยนี่ ผมจะบอกว่าผลใหญ่นะครับต่อให้ใช้สูตรสปริงเกอร์นะฮะผลใหญ่มันจะนับจากต้นกำเนิดมันนะครับต่อให้ย้ายออกนะครับมันก็จะกำเนิดเป็นต้นใหญ่อยู่ดีนี่อย่างเช่นอันเนี้ยเนี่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 ย สมมตินะสมมติผมผมเก็บอันนี้ไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะมันเหลือสองต้นนี้สามต้นใช่ไหมสามต้นเบิ่มเบิ่มอันนี้เดี๋ยวรอดูฮะเดี๋ยวรอดูที่เหลือเราก็แค่รอครับ
ช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาเล่นเลย
เอานี่ไปแอป UgPhone ถูกใจสาย เอ เอฟ เค ไม่ว่าจะไม่มีเวลาว่างไม่อยู่บ้านให้ UgPhone ช่วยคุณกรอกโค้ดที่ขึ้นบนหน้าจอท่านก็จะได้ส่วนลดก็สามารถ เอ เอฟ เค ได้ตกวันละสิบบาทสะดวกปลอดภัยไว้ใจได้ต้อง UgPhone นี่เอาเรามาดูต้นนี้ก่อนเห็นปะเราย้ายออกมาแล้วนะครับมันก็ยังจะนับเป็นสปริงเกอร์อยู่นะเห็นปะ ก็ใหญ่ทุกอันเลย เดี๋ยวผมจะรื้ออันนี้ละกันผมแนะนำนะถ้าอยู่สวนแล้วมีของเยอะๆให้กดคลิกดีกว่าตรงนี้ไม่มีต้นไหนใหญ่เลยโตแล้วเหรอประมาณนี้ก็คือผมเข้าไปข้างในไม่ได้ผมจะเก็บเลยละกัน อะไรเก็บโอเคเก็บแล้ว ต้นนี้ใหญ่พอหรือเปล่าไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่แล้วก็เก็บไปปึ๊บประมาณนี้แล้วก็รอมันโตอีกครับรอมันโตอีกเก็บจนกว่าจะเจอต้นที่โต อ่า เนี่ยเป็นไง ใหญ่กว่าฝั่งนี้อีกเลยนะฮะ ดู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 เหมือนจะใหญ่กว่าฝั่งนี้อีกนะครับ หรือว่าพอๆกันวะ เฮ้ย พอๆกัน พอๆกัน สูตรก็ประมาณนี้แหละ เราไม่ต้องการต้นไหนเราก็เก็บไว้ อ่า เราก็เก็บไปไม่ใช่เก็บไว้ เราก็เก็บไป ต้นเล็กเราก็เก็บฮะ แค่นั้น ซึ่งสูตรเนี้ยมันจะค่อนข้างที่จะเปลืองต้นไม้นิดนึง ถามว่าไม่มีเยอะใช้ได้ไหมใช้ได้ ยังไงก็ใช้ได้ก็แค่ เนี่ย ต้นเดียว เราไม่พอใจต้นไหนเราก็เก็บไป เพราะว่าสปริงตอนนี้มันทำบั๊กได้ครับ สำหรับใครที่อยากรู้ว่าทำบั๊กยังไงก็ลองไปหาดูเอา อ่ะอ่ะสอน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  ก็คือการที่เราวาง basic สปริงเกอร์ไป เสร็จแล้วก็ใช้พวกเนี้ย shovel ในการถอนออก แล้วก็เอามาไว้จ่อดูดีว่ามันนับเวลาไหม ถ้านับเวลาแล้วก็ถอนออกใหม่ แล้วก็วางใหม่นะฮะ วางใหม่ ทำงี้ไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะไม่นับเวลา พอ basic สปริงเกอร์อันเนี้ยไม่นับเวลา ผมบอกก่อนนะว่าทั้งเซิร์ฟนะ ทั้งเซิร์ฟเลยทุกคนเลยที่อยู่ในเซิร์ฟเนี้ย วางสปริงเกอร์ประเภทไหนก็ตามมันจะไม่นับเวลา อย่างเช่นไอ้เจ้าอันนี้เห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็ไม่นับ เห็นปะมันเหลือ สามจุดหนึ่งหก นาที มันก็ไม่ยอมนับ ต่อให้ผมวางเป็น honey มันก็ไม่นับนะฮะ อ่า อันนั้น อันนั้น เห็นปะไม่นับ ลองไปดูที่ฟาร์มผมที่เป็น honey ไอ้พวกเนี้ยที่เกิดมาเป็น honey หมดเลยเห็นปะเพราะว่ามันมี honey วางอยู่ข้างในเว้ย แล้วมันไม่นับเวลา มันคือโคตรขี้โกง ไม่รู้จะขี้โกงไปไหน <laughs> แต่เดี๋ยวก็โดนแก้นะฮะ ดูก่อน ดูก่อนที่จะทำนะ เดี๋ยวก็คงโดนแก้แหละ เออผมว่าอันนี้มันค่อนข้างใหญ่ แต่ผมไม่พอใจที่มันใหญ่แค่นี้ ผมก็แค่ เอามันออกไป เฮ้ย พอๆกันเลย ดูดิ พอๆกันเลยสองต้นนี้ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ ประมาณนี้ ก็คือ สำหรับคนที่เป็นต้นเดียวอ่ะ มันจะเสียเวลามากๆเลย เพราะว่าต้องมานั่งรอทีละนิดทีละหน่อย ผมแนะนำว่าถ้าใครมีเยอะๆก็อัดๆไปเลย แล้วก็เก็บทีเดียว แล้วมันมันจะสุ่มออกมาประมาณนี้แหละ และได้ได้ทีละหลายต้น favorite ไว้ favorite ไว้ เสร็จแล้วก็ไปจุ่มอยู่ตรงนี้ฮะ จุ่มอยู่แถวๆนี้แล้วก็ซูมออกมา คือผมแนะนำให้คลิกนะ เอ้า กู favorite ไว้ เอาแล้วมันเก็บยังไงล่ะ มันเก็บได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันบอกว่าเรายัง ล็อกไม่ได้ ต้นยังไม่เสร็จ แล้วเมื่อกี้ล่ะ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรฮะ เพราะสุดท้ายเดี๋ยวผมก็คงต้อง สุดท้ายเดี๋ยวผมก็คงต้องรื้ออยู่ดีตรงนี้ นี่ฮะ นี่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  สามสิบเจ็ดล้าน อันนี้คือติด honey อย่างเดียวนะ honey อันนี้น่าจะคูณห้าป่ะ น่าจะประมาณต้นละประมาณเกือบเกือบสิบล้านนะครับพอเราล็อกไปแล้วเราก็เก็บต่อฮะ คือถ้าทำหลายต้นอ่ะ มันจะมีโอกาสออกเยอะ ประมาณนี้ ก็ปกติแหละ เราเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลาด้วยอะไรประมาณนี้ อ่ะ ผมไล่เคลียร์ละกัน เคลียร์ดีกว่า พอแล้ว จริงๆเราอยากได้ผลอะไรใหญ่ๆ เราก็มาปลูกตรงนี้ครับ ไม่ต้องออกเกมด้วย คือยืนรอไปเลย เสียดายไหมก็เสียดายนะ แต่ด้วยความไวสุดท้ายเราก็ใช้แค่นี้อยู่แล้ว ผมเน้นให้ตัวอื่นมาขโมยเอา อยากรู้ต้นละต้นใหญ่ราคาเท่าไหร่แค่นั้นเอง ไออันใหญ่สุดอะนั่นนะ เดี๋ยวผมจะปั้นให้มันโหดๆเลย พอมันเกิดตรงนี้นะฮะ ต่อให้เราย้ายมันอะตราบใดที่สปริงเกอร์ยังอยู่มันก็จะนับนะ มันจะนับตามสปริงเกอร์อย่างเดียว ทีนี้ฮะ เราอยากได้ต้นอะไรที่มันผลใหญ่อีก เราอยากได้ต้นอะไรที่มันผลใหญ่อีก เราก็ดูว่าผมต้องการสมมติผมต้องการเป็น amber ละกัน อ่ะ amber amber ผมมีอยู่ห้าเมล็ดเลยนะ amber แล้วก็ปลูกไป นี่ ตอนนี้ต้นนี้ก็ได้โตเป็นที่เรียบร้อย เราก็คิดว่ามันใหญ่พอไหม ถ้าสมมุติว่าผมโอเคแล้วว่ามันใหญ่ อันนี้ใหญ่กว่าว่ะ แต่ถ้าโอเคแล้วมันใหญ่แล้วเราก็เอาไปไว้ที่อื่นครับ ย้ายมันไปที่อื่นเลย อ่า ไว้ตรงนี้ปุ๊บ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองว่าในการที่ผมเอาไอ้เจ้าต้นเนี้ยเข้าไปวางตรงนี้ปุ๊บ เอาเข้ามาวางปุ๊บ แล้วก็เก็บมันออก มันจะใหญ่ไหม แต่ผมก็เก็บออกเรื่อยๆนะ อันเนี้ยไม่ใหญ่ปุ๊บก็เก็บออก เก็บออกเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเจออันเบิ่มๆคือลือคือลือ ตัวนี้ใหญ่ไหมไม่ใหญ่ ใหญ่ไม่พอ เก็บออก ใหญ่ไม่พอเก็บออก ใหญ่ไม่พอเก็บออก เก็บออกอย่างเดียวฮะ ผมรู้สึกว่าไอ้เจ้าต้นช็อกโกแลตอะผมพยายามทำหลายรอบแล้วนะ มันไม่ มันไม่เป็นนะ แต่ต้นอื่นเป็น ไม่รู้เพราะเหตุผลอันใดเหมือนกัน อ่า ตอนนี้ฟอกโกรฟนี่ผมเบิ่มๆเลย แล้วก็กุหลาบที่เพิ่งย้ายออกไปเมื่อกี้ เมื่อกี้ผมอัดคลิปไม่ติด ผมรู้สึกว่าเราเอาเข้าไปวางใช่ไหม พอเราเอาเข้ามาวางตรงนี้แล้วเราเก็บออกครับ เก็บผลออก พอผลเริ่มเกิดปุ๊บเราย้ายมา มันก็ยังใหญ่อยู่นะ เมื่อกี้มีผลนี้ผลใหญ่ผลเดียว อันนี้เพิ่งเกิดมาก็ใหญ่อยู่เห็นปะ เออ แสดงว่ามันนับ ตั้งพอมาวางปุ๊บมันนับเลย ยกเว้นไอช็อกโก้ ยกเว้นโกโก้อะมันไม่ยอมใหญ่ให้ อ่ะก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับสูตรนี้ก็รีบรีบใช้กันนะ เพราะว่าสปริงเกอร์ไม่จำกัดเวลานี่คือเดี๋ยวมันก็คงจะเอาออกนะฮะในไวๆนี้เผลอๆอาจจะเป็นคืนนี้เลยก็ได้นะครับ ตอนตีสี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าตื่นอ่าถ้าทุกคนดูและทำไม่ได้แล้วนี่คือเขาเอาออกไปแล้วนะ ผมอัดตอนประมาณห้าทุ่มนะครับ ตอนนี้อัดตอนห้าทุ่มไม่รู้ว่าเขาจะเอาออกหรือเปล่า เอาไว้เจอกันครับ ไปแล้วบ๊ายบายนะฮะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ด้วยครับผม เจอกันฮะ
Ooh, yeah. There's one thing I need from you. Can you come?